มาดูขั้นตอนการเลื่อยทรงขาแว่น custom กันครับ หลังจากที่ผมทิ้งอะซิเตตให้แห้งหนึ่งคืนเรียบร้อย ผมก็ภาวนาให้มันไม่ดึงอีกฝั่งให้บุ๋มลงไปนะครับ ซึ่งมันก็ไม่บุ๋มครับ เริ่มแรกเนี่ยผมก็จะทำการขัดอะซิเตตให้มันเรียบเนียนด้วยกระดาษทรายก่อนนะครับ ยังไม่พอครับ ผมยังต้องใช้ตะไบช่วยด้วย เพราะกระดาษทรายที่เครื่องมันหยาบเกินไปครับ เมื่อเรียบเนียนแล้ว ผมก็เอาขาแว่นที่ลูกค้าออเดอร์มาแปะลงบนอะซิเตต ความยากในส่วนเนี้ยผมว่ามันอยู่ในขั้นตอนการวางแบบให้ตรงกับแกนเหล็กดามครับ ถ้าหากว่าวางไม่ตรงเนี่ยงานที่ออกมาก็จะเห็นเหล็กดามเนี่ยมันเบี้ยวๆครับ จากนั้นก็เลยส่งออกมา แล้วก็เก็บงานด้วยตะไบแล้วก็กระดาษทรายให้เนียน ลบขอบมุมปลายขาแว่นด้วยเครื่องเจียเล็กน้อย ขัดด้วยกระดาษทรายอีกรอบเป็นอันเสร็จครับ หากใครอยากทำแว่นตาที่มีอันเดียวในโลกนัดหมายได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์